เคยไหมครับ เวลานึกถึงนักรบในตำนาน ภาพในหัวมันจะต้องมีคนใส่ชุดเกราะเงาวับ ถือดาบแวววาว ยืนอยู่ท่ามกลางสนามรบ หรือยืนเฝ้าวิหารใหญ่ๆสักแห่งหนึ่ง บางคนเป็นอัศวินของกษัตริย์ บางคนเป็นนักรบแห่งศาสนา แล้วก็มีพวกที่เชื่อว่า ตนเองถูกเลือกมาเพื่อปกป้องความยุติธรรม ไล่ล่าความชั่วร้ายด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์ แล้วเราก็ไม่ต้องพูดกันมากครับ ไปชมกันเลยกับ Paladin Warriors of God from Legend to History ถ้าพูดกันถึง Paladin หลายคนอาจนึกถึงนักรบแห่งแสง ผู้ถือดาบศักดิ์สิทธิ์ ปราบปีศาจ รักษาพวกพ้องในเกมแฟนตาซี หรือในเมกกันใช่ไหมครับ แต่รู้ไหมครับว่า จริงๆ แล้ว Paladin มีต้นกำเนิดมาจากตำนานยุโรปยุคกลาง ที่เข้มขลังไม่แพ้ในสื่อบันเทิงกันเลย Paladin หรืออีกชื่อดูสแปร์หมายถึง 12 อัศวินเอก กลุ่มนักรบระดับสูงสุด ในราชสำนักของจักรพรรดิชาเลอมานแห่งศตวรรษที่ 8 พวกเขาเปรียบได้กับอัศวินโต๊ะกลมของกษัตริย์อาเธอร์ในฝั่งอังกฤษเลยครับ เราอัศวิน 12 คนนี้ถูกเล่าขานเป็นครั้งแรกในวรรณกรรมแนวมหากาพย์วีรกรรม อย่าง Chanson de Saisnes หรือชื่อไทย เพลงขับวีรกรรม ในช่วงศตวรรษที่ 12 โดยอยู่ในวรรณกรรมชุดใหญ่ที่เรียกกันว่า Matter of Frank ซึ่งกลายเป็นหมุดหมายสำคัญในประวัติศาสตร์วรรณกรรมยุโรป ในตำนาน Paladin เป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญ ความศรัทธาในศาสนาคริสต์ และความจงรักภักดีต่อจักรวรรดิ พวกเขาต่อกรกับศัตรูคนสำคัญในยุคนั้น อย่างชาวซาราเซน หรือชาวมุสลิมแห่งดินแดนตะวันออกกลางครับ แม้รายชื่อของพวกเขาจะเปลี่ยนไปบ้างในแต่ละตำนาน แต่จำนวนก็ยังคงอยู่ที่ 12 คนเสมอ ซึ่งเป็นเลขศักดิ์สิทธิ์ในความเชื่อของชาวคริสต์ด้วย โดยหัวหน้าของ Paladin ทั้งหมดคือโรรอง หรือที่ในตำนานจะเรียกกันว่าออรันโด เขาเป็นอัศวินเอกผู้มีความสามารถในการรบสูงมาก จึงทำให้เขาถูกรับเลือกให้เป็นหัวหน้าของเหล่า Paladin บทบาทสำคัญที่สุดของเหล่า Paladin เลยนะครับ คือในมหากาพย์เรื่อง The Song of Roland ที่แต่งขึ้นราวปี 1050 ถึง 1115 เล่าเรื่องการต่อสู้ของโรรองที่ช่องเขารอนเซโวส ซึ่งถึงแม้มันจะจบลงด้วยความตายอย่างกล้าหาญของเหล่า Paladin แต่มันก็ได้กลายเป็นตำนานวีรบุรุษของฝรั่งเศส ที่ใครๆก็ต้องการจะเป็น ที่น่าสนใจเลยนะครับ คือในตำนานนี้ไม่ได้แต่งขึ้นจากจินตนาการล้วนๆ แต่มันมาจากเหตุการณ์จริง นั่นคือเหตุการณ์ลุกลานของราชวงศ์อุมัยยะ และสงครามชายแดนฮิสปาเนีย ที่จักรวรรดิแฟรงก์ต้องรับมือกับเอมิเลตแห่งคอร์โดบา จนเมื่อเข้าสู่ยุคเรเนซองส์ตำนานของ Paladin ก็ถูกเติมเต็มไปด้วยเรื่องราวแฟนตาซีมากขึ้น ทั้งเวทมนต์ อาวุธศักดิ์สิทธิ์ ไปจนถึงอัศวินผู้รักอิสระและเหล่าอสูรร้าย จนกลายเป็นวรรณกรรมยอดฮิต และในยุคบาโรกตำนาน Paladin ก็ถูกนำไปแต่งเป็นบทละครโอเปร่า เวลาผ่านไปอีกหลายร้อยปี ชื่อของเหล่า Paladin ก็ยังถูกหยิบมาใช้เรื่อยๆนะครับ ยิ่งในศตวรรษที่ 19 และ 20 นี้คำนี้มันถูกใช้เรียกกองทหารคนสนิทของผู้นำชาติในบางประเทศ และเมื่อเกม Dungeons and Dragons ถือกำเนิดขึ้นในปี 1975 ก็ได้มีการนำเอาภาพลักษณ์ของ Paladin มาเป็นนักรบแห่งแสง ผู้ศรัทธาในศาสนา ใช้พลังศักดิ์สิทธิ์เพื่อปราบปีศาจและรักษาเพื่อนร่วมรบ จนกลายเป็นต้นแบบของ Paladin ในเกม ซีรีส์ และอนิเมะยุคใหม่ที่เราได้เห็นกันทุกๆวันนี้ สรุปง่ายๆนะครับ จากอัศวินเอกแห่งราชสำนัก กลายมาเป็นนักรบศักดิ์สิทธิ์ในสงครามศาสนา ก่อนจะกลายเป็นวีรบุรุษในวรรณกรรมเรเนซองส์จนถึงนักรบแห่งแสงในโลกแฟนตาซีสมัยใหม่ นี่แหละครับ คือเรื่องราวของ Paladin นักรบผู้เป็นตำนาน ส่วนในแง่ของประวัติศาสตร์และที่มาของ Paladin นะครับบันทึกแรกสุดเลยที่คำว่า Paladin ปรากฏขึ้นในภาษาอังกฤษ มันอยู่ในปี 1592 ในนิพนธ์บทกวีที่ชื่อว่า Delia Sonnet ผลงานของกวีชื่อซามูเอลแดเนียล โดยคำนี้ถูกยืมมาจากคำในภาษาฝรั่งเศสยุคกลางครับ แต่ถ้าเราย้อนกลับไปให้ลึกหน่อย Paladin มีรากศัพท์มาจากภาษาละตินอย่างคำว่าพาราตินุสซึ่งมีความหมายเกี่ยวข้องกับสถานที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของกรุงโรมโบราณครับ นั่นคือเนินพาราตินุส สถานที่ตั้งของพระราชวังและที่ประทับของจักรพรรดิโรม ในความหมายโบราณแล้วคำว่าพาราตินุสหมายถึงขุนนางข้าราชการ หรือผู้มีตำแหน่งสำคัญที่ทำงานใกล้ชิดราชา และในยุคของจักรวรรดิแฟรงค์คำนี้ยังใช้เรียกตำแหน่ง Mayor of the Palace ที่แปลว่านายกแห่งพระราชวังด้วยเช่นกัน จากเดิมที่หมายถึงข้าราชการชั้นสูง ความหมายของ Paladin ก็ค่อยๆ ขยายออกไปครับ จนหมายถึงนักรบผู้ใกล้ชิดจักรพรรดิ โดยเฉพาะในยุคจักรพรรดิชาเลอมาน เหล่า 12 อัศวินเอก หรือดูสแปร์ก็ถูกเรียกขานว่า Paladin ซึ่งเปรียบได้กับอัศวินโต๊ะกลมของกษัตริย์อาเธอร์ฝั่งอังกฤษครับ ตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ 13 เป็นต้นมา คำนี้เลยแพร่กระจายไปทั่วยุโรปในเวลาอันสั้น จนพอเข้าสู่ยุคต่อมาคำว่า Paladin ก็ถูกใช้ในความหมายกว้างขึ้น ไม่ใช่แค่อัศวินราชสำนักอีกต่อไป แต่หมายถึงวีรบุรุษผู้เปี่ยมไปด้วยคุณธรรม ซื่อสัตย์ กล้าหาญ และยืนหยัดต่อความยุติธรรม เหมือนเช่นอัศวินโต๊ะกลม จนกลายเป็นภาพจำของ Paladin ในแบบที่เราคุ้นเคยกันในตำนานยุคกลาง และสื่อแฟนตาซียุคใหม่ ย้อนกลับไปในยุคจักรวรรดิโรมันหน่อยครับ ตำแหน่งที่เรียกกันว่าปาลาตินุส ถือเป็นหนึ่งในข้าราชบริพารที่ใกล้ชิดที่สุดของจักรพรรดิใช่ไหมครับทำให้ผู้ที่มีตำแหน่งนี้เป็นผู้มีสิทธิ์พำนับอยู่ภายในพระราชวังด้วย และเป็นส่วนหนึ่งของครัวเรือนจักรพรรดิอย่างเป็นทางการ ซึ่งตำแหน่งนี้ยังคงสืบทอดต่อไป แม้กรุงโรมจะล่มสลายไปแล้วก็ตามด้วย โดยในช่วงยุคกลางพาลาตินุสได้ถูกเปลี่ยนมาเป็นคัมส์พาลาตินุสและถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษแบบทางการแล้วก็จะเรียกกันว่าเขาพาราไทแต่ถ้าเป็น Paladin ในยุคหลังคำนี้จะถูกสงวนไว้สำหรับตัวละครในวรรณกรรมมหากาพย์ Chanson de Geste เท่านั้นครับ และเมื่อกรุงโรมล่มสลายโลกตะวันตกก็เข้าสู่ยุคศักดินาแบบเต็มรูปแบบระบบตำแหน่งใหม่จึงเริ่มก่อร่างขึ้นโดยเฉพาะในยุคของกษัตริย์แฟรงค์แห่งราชวงศ์เมโลแวงเจียนที่ปกครองในช่วงปี 480 ถึง 750 พวกเขาตั้งขุนนางชั้นสูงขึ้นมาในตำแหน่งเขาพาราไทเพื่อทำหน้าที่ช่วยพระมหากษัตริย์พิจารณาคดีก่อนที่ต่อมาเหล่าเขาพาราไทจะเริ่มรับผิดชอบงานฝ่ายตุลาการแทนกษัตริย์มากขึ้น และยังมีตำแหน่งเขาพาราไทในสายการปกครองและการทหารอีกด้วย ในประวัติศาสตร์และตำนานของยุโรปยุคกลาง อาณาจักรแฟรงค์ถือเป็นหนึ่งในจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับ มีศูนย์กลางอำนาจอยู่ในแผ่นดินฝรั่งเศสปัจจุบันภายใต้การนำของกษัตริย์ผู้ได้รับสมญานามว่าชาเรอมาดจักรพรรดิผู้เรืองอำนาจและน่าเกรงขามผู้นำสูงสุดของจักรวรรดิผู้ทะเยอทะยานจะผนวกอาณาจักรคริสเตียนทั้งหมดให้เป็นปึกแผ่นเดียวกันเพื่อปกครองจักรวรรดิและนำทัพออกศึกในนามของพระเจ้า โดยมีแนวคิดที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ชาเรอมาดจึงได้เลือกยอดอัศวินผู้ห้าวหาญ12 นายครับขึ้นเป็น The Twelve Peers หรือที่ในภาษาฝรั่งเศสเรียกกันว่า Les Douze Pairs de France พวกเขาคือ 12 ยอดนักรบที่มีฝีมือและเกียรติคุณสูงสุดประจำราชสำนักบางครั้งก็ถูกเรียกรวมกันว่า Paladin อันหมายถึงนักรบผู้รับใช้กษัตริย์และศาสนาอย่างภักดี ตำนานของพวกเขาถูกเล่าขานในวรรณกรรมยุคกลางประเภท Chanson de Geste หรือบทกวีแห่งการกระทำอันกล้าหาญโดยเฉพาะเรื่อง The Song of Roland ซึ่งเป็นบทกวีแห่งชาติของฝรั่งเศสและเป็นแหล่งสำคัญที่สุดในการบอกเล่าเรื่องราวของเหล่า Paladin 12 อัศวินผู้กล้าเปรียบเสมือนเสาหลักของจักรวรรดิแฟรงค์ครับพวกเขาต่างสาบานตนว่าจะซื่อสัตย์และภักดีต่อองค์จักรพรรดิและพร้อมอุทิศตนเพื่อศาสนาและเกียรติยศทุกคนล้วนมีต้นกำเนิดที่แตกต่างกันออกไปบางคนเป็นขุนนางจากดินแดนห่างไกลบางก็เป็นเชื้อสายขุนนางชั้นสูงแต่สิ่งหนึ่งที่พวกเขามีร่วมกันเลยก็คือความกล้าหาญและความศรัทธาในพระเจ้า ในบรรดา 12 อัศวินนะครับโลรองหลานชายของชาเรอมานคือผู้ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดเพราะเขาคือแม่ทัพผู้ครองเมืองบริตานีโลลองเป็นผู้ห้าวหาญและซื่อสัตย์เป็นต้นแบบของอัศวินผู้กล้าตามแบบอุดมคติของยุโรปยุคกลางเลย ซึ่งในตำนานหลายฉบับนะครับรายชื่อของอัศวิน 12 นายมักแตกต่างกันออกไปบ้างตามยุคสมัยและท้องถิ่นแต่ใน The Song of Roland และวรรณกรรมฝรั่งเศสยุคกลางหลายเรื่องบันทึกชื่อและรายละเอียด Paladin ทั้ง 12 เอาไว้ประมาณนี้ครับ 1. โลลองหลานชายของชาเรอมานและขุนพลผู้นำทัพหน้าของกองทัพแฟรงค์ผู้ถือดาบศักดิ์สิทธิ์ดูแรนดัล 2. โอลิเวอร์เพื่อนสนิทและคู่ปรับผู้มีปัญญาเฉียบแหลมและเป็นพี่เขยของโรรองมีชื่อเสียงในด้านการวางแผนการรบ 3. อาร์ตบิชอปเทอร์ปิน นักบวชผู้เป็นอัศวิน ผู้ยกดาบขึ้นต่อสู้ศัตรูในสนามรบอย่างไม่เกรงกลัว เป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญในศาสนา 4. โอจิเออร์เดเดน อัศวินเชื้อสายเดนมาร์กผู้อาจหาญ มีอาวุธคู่กายคือดาบคอทาน่า 5. เลโนเดอมองโตบอง อัศวินผู้อ่อนโยน ผู้โด่งดังมาจากตำนาน Four Sons of Amon ผู้เป็นเจ้านายม้าศึกวิเศษ บายาร์ด 6. ดุกเนมส์ เสนาบดีอาวุโสผู้รอบรู้ ทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาของชาเลอมา 7. แอสตัน อัศวินผู้เป็นที่ไว้วางใจของจักรพรรดิ 8. เกอริน หนึ่งในแม่ทัพผู้กล้าหาญแห่ง Paladin 9. เจอราร์ด สหายคนสนิทของเกอริน 10. เบอร์เรนเจอร์ ขุนพลผู้ภักดีต่อศาสนาและจักรพรรดิ 11. อันเซอิส อัศวินผู้เชี่ยวชาญกลศึก วางแผนได้เฉียบคม ถล่มศัตรูได้ราบคาบ และสุดท้าย 12. โกติเย่ หรือวอเตอร์ ทหารจากแคว้นฮิวอน ในตำนานบางฉบับ รายชื่อพวกนี้อาจจะแตกต่างกันไปบ้าง หรืออาจจะมีการแทรกตัวละครอื่นเข้ามาแทนที่ครับ แต่ทุกนายล้วนแล้วจะมีตำแหน่งแห่งเกียรติยศคู่จักรวรรดิทั้งนั้นเลย ซึ่งตำนานที่สำคัญที่สุดที่กล่าวถึง 12 Paladin คือยุทธการที่ช่องเขาโรนเซโว ในปี 778 ที่กองทัพชาวมัวซุ่มโจมตีกองหลังของชาเลอมาน ระหว่างเดินทางข้ามเทือกเขาพิเลนิส โรรอง ในฐานะแม่ทัพหน้าจึงนำทัพต่อต้านอย่างห้าวหาญครับ จนถึงเวลาสุดท้าย เขาได้เป่าสังโอลิเฟน ขอบอกลาชีวิตตนและเรียกกองทัพหลักให้บุกเต็มกำลัง แม้กองทัพจะมาไม่ทัน โลลอง และอีก 11 Paladin ผู้กล้า ก็ยืนหยัดสู้จวบจนสิ้นใจในสมรภูมิ พวกเขาสามารถรักษาเกียรติของจักรวรรดิเอาไว้ได้ การเสียสละในครั้งนั้น จึงกลายเป็นตำนานประวัติศาสตร์ที่ก้องไปไกล เป็นบทสรรเสริญถึงเกียรติยศแห่งอัศวิน จนเมื่อยุโรปก้าวเข้าสู่ยุคกลาง นี่ไม่ใช่เพียงแค่ช่วงเวลาแห่งสงคราม หรือการล่มสลายของอาณาจักรเก่าเท่านั้นครับ แต่เป็นยุคที่ศรัทธาในพระเจ้า และความเชื่อทางศาสนาหลอมรวมเข้ากับอำนาจการปกครองอย่างแนบแน่น โดยมีศาสนาจักรแห่งกรุงโรมกลายเป็นศูนย์กลางจิตวิญญาณและอำนาจสูงสุดของผู้คนในดินแดนตะวันตก และในโลกที่เต็มไปด้วยสงคราม ความขัดแย้ง และการแย่งชิงศรัทธา เหล่า Paladin ในยุคนี้ที่ถือเป็นอัศวินแห่งศาสนา ก็ถือกำเนิดขึ้นมาอย่างเป็นทางการครับ พวกเขาไม่ใช่เพียงนักรบที่รับใช้ราชา แต่เป็นอัศวินผู้ถือธงศาสนาในนามของพระเจ้าด้วย ซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปหน่อย Paladin ถือกำเนิดจากอัศวินกลุ่มหนึ่งในราชสำนักของจักรพรรดิชาเลอมานใช่ไหมครับ ผู้เป็นจักรพรรดิแห่งจักรวรรดิแฟรงค์ เขาคนนี้เป็นผู้ได้รับการขนานนามว่าเป็นจักรพรรดิแห่งคริสเตียน โดย Paladin แรกเริ่มเป็นอัศวินผู้ภักดีทั้ง 12 นาย ผู้ถูกแต่งตั้งให้เป็นเสาหลักแห่งจักรวรรดิและเป็นผู้พิทักษ์ศาสนา แต่เมื่อยุคสงครามศาสนาและสงครามครูเสดปะทุขึ้น ความหมายของคำว่า Paladin ก็ได้ขยายตัวออกไป พวกเขากลายเป็นต้นแบบของอัศวินผู้ศรัทธาในศาสนาจักร เป็นนักรบผู้ยอมตายเพื่อพระเจ้า เป็นมือขวาในสนามรบเพื่อกำจัดศัตรูของพระเจ้า สงครามศาสนาในยุโรปไม่ได้เป็นแค่การรบกันระหว่างอาณาจักร หรือการแย่งชิงดินแดนเท่านั้นครับ แต่มันคือสงครามที่เชื่อมโยงอำนาจทางโลก เข้ากับอำนาจสวรรค์ด้วย Paladin ในยุคนี้จึงถูกยกย่องว่าเป็นนักรบศักดิ์สิทธิ์ ผู้มีหน้าที่กำราบกบฏ ปราบปรามลัทธินอกรีต ต่อต้านพวกเพแกน และปกป้องศาสนาจักร หลายคนในหมู่ Paladin ถูกแต่งตั้งขึ้นเป็นหน่วยพิเศษ หรือกลุ่มอัศวินนักบวชครับ เช่น Knight Templar Knight Hospitaller และ Teutonic Knights กลุ่มอัศวินเหล่านี้สาบานตนต่อพระเจ้า และศาสนาจักรยิ่งกว่าจักรพรรดิอีกครับ พวกเขาเชื่อว่าการออกรบเพื่อพระเจ้า คือการพลีชีพเพื่อศาสนา เพื่อการไถ่บาป และเป็นเส้นทางไปสู่สวรรค์ Paladin ในยุคนี้จึงถือเป็นกำลังสำคัญในการปราบปรามลัทธินอกรีตและขยายอิทธิพลของคริสตจักรออกไปอย่างกว้างไกลครับ พวกเขาคือผู้นำในการบุกโจมตีศัตรูทางศาสนา ทั้งพวกซาราเซน ชาวมุสลิม และชนเผ่าเถื่อนในยุโรปตอนเหนือและตะวันออก และผลงานที่เด่นๆหน่อยของพวกเขา ก็อยู่ในสงครามครูเสดครับ คือเมื่อถึงปลายศตวรรษที่ 11 สงครามครูเสดได้ปะทุขึ้น จากคำประกาศของสมเด็จพระสันตะปาปาเออร์บันที่ 2 ที่เชิญชวนเหล่าคริสเตียนแห่งยุโรปให้จับอาวุธลุกขึ้นสู้ เพื่อแย่งชิงนครเยรูซาเล็ม และดินแดนศักดิ์สิทธิ์คืนจากชาวมุสลิม Paladin จึงกลายเป็นกลุ่มนักรบศักดิ์สิทธิ์ที่โดดเด่นที่สุดในช่วงเวลานั้น พวกเขานำทัพข้ามทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ฝ่าทะเลทราย ข้ามภูเขา พวกเขาเดินทางไกลนับพันไมล์เพื่อยึดครองนครศักดิ์สิทธิ์และก่อตั้งราชอาณาจักรครูเสดอย่าง Kingdom of Jerusalem ซึ่งในสงครามครูเสด Paladin ถูกยกให้เป็นนักรบแห่งพระเจ้า การรบของพวกเขาไม่ได้เป็นแค่เรื่องของอำนาจหรือดินแดน แต่พวกเขาเชื่อว่ามันคือภารกิจศักดิ์สิทธิ์ การพลีชีพในสนามรบ ถือเป็นการล้างบาป และได้ขึ้นสวรรค์อันเป็นรางวัลสูงสุดของชีวิต ภาพจำของ Paladin ในยุคนั้นเลยนะครับ คือนักรบผู้ใส่เกราะเหล็ก สวมเสื้อคลุมปักกางเขน ถือดาบแห่งพระเจ้า ธงศักดิ์สิทธิ์ หรือแม้แต่ไม้กางเขนที่เชื่อว่ามีพลังคุ้มครองพวกเขาในสนามรบครับ พวกเขาถูกยกให้เป็นนักรบที่กล้าหาญที่สุด มีวินัยสูงสุด และเป็นแรงบันดาลใจของกองทัพคริสเตียนอื่นๆมากมาย แม้ว่าสงครามครูเสดจะดำเนินไปหลายครั้ง และมีผลลัพธ์ที่แตกต่างกันไปบ้าง แต่ Paladin ก็ยังคงดำรงอยู่ในฐานะนักรบแห่งศรัทธา เป็นสัญลักษณ์ของอุดมคติอัศวิน ที่ยึดถือการเสียสละเพื่อศาสนา ความซื่อสัตย์และเกียรติยศ จนหลังจากสิ้นสุดสงครามครูเสด แม้บทบาททางทหารของ Paladin จะลดน้อยลง แต่ภาพลักษณ์ของพวกเขายังคงปรากฏในวรรณกรรม ตำนาน และค่านิยมของยุโรป พวกเขาถูกยกย่องให้เป็นตัวแทนของอัศวินในอุดมคติ ทั้งในด้านความกล้าหาญ คุณธรรม ความจงรักภักดี และศรัทธาในพระเจ้า และในยุคหลัง บทบาทของ Paladin ก็ได้ขยายตัวไปในสื่อมากมาย ทั้งเกม หนัง และเมะ พวกเขากลายเป็นสัญลักษณ์ของนักรบศักดิ์สิทธิ์ผู้ปกป้องแสงสว่าง ต่อต้านความมืด เป็นตัวแทนของอุดมการณ์ศาสนาและความดีงาม ที่คนรุ่นหลังยังต้องกล่าวขาน จบไปอีกเรื่องนะครับกับ Paladin ก่อนจะไปกันก็บอกกันหน่อยสิครับว่า ได้ยินคำนี้ครั้งแรกมาจากที่ไหน แล้วขอช่วยกดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราด้วยสำหรับวันนี้ก็แค่นี้แหละ ผมไปก่อนนะครับ สวัสดี